สวัสดีค่ะ สวัสดีในรอบ 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยเนาะเหมือนเดิมเช่นเคยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ลูกค้า ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกเนาะในเขตบางแคนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาไปดูอาณาจักรรถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ เป็นรถตู้วิ่งงานเนาะไม่ว่าจะเป็นรถตู้เย็นรถตู้ทึบรถตู้มีหลังคานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมอาณาจักรกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะวันนี้ใครเข้ามาแล้ว วันนี้โอ้โหไม่เห็นเราไลฟ์สดกัน เพิ่งจะมาไลฟ์ ขอกดแชร์ก่อนนะคะ ใครที่ อยากได้รถกระบะตู้ทึบกระบะ cargo box นะคะ เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์เนาะแล้วก็เป็นรถตู้เย็น รถตู้ทำความเย็นนะคะ ติดลบตั้งแต่ 15 ถึง 25 องศานะคะ เรามีนะคะ วันนี้ใครที่หาอยู่ได้รถพร้อมใช้พร้อมตู้ไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องแบบว่าไปรอรถป้ายแดง ดอกเบี้ยถูกแสนถูกเริ่มต้นที่ 2.79 กระบะเชิงพาณิชย์เรามีให้เนาะก่อนอื่นนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินดูเนาะ วันนี้เราไม่ได้พาไปชมรถตู้นะคะ เราพาไปชมรถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ ลูกค้า ใครที่อยากวิ่งงานวิ่งร่วม CP วิ่งร่วม โฮมโปรหรือวิ่งเซเว่นวิ่งร่วมเกี่ยวกับในเครือสหพัฒน์เนาะที่เขาใช้พวกรถกระบะตู้ทึบกัน อยากหารายได้เสริมมีรายได้เสริมนะคะทำงานประจำอยู่แล้วรายได้ไม่พออยากได้รถอีกสักคันหนึ่งหรือมีที่วิ่งอยู่แล้ว หาคนมาขับให้นอนรับเงินอยู่ที่บ้าน สวยๆเลยรถผ่อนตัวเองได้ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไปชมกันเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นขอปุ้ยขอกดแชร์ก่อนนะเดี๋ยวหลง เดี๋ยวขอกดแชร์ก่อนเดี๋ยวหลงอ่ะ เดี๋ยวยังไงฝากด้วยนะคะ ใครที่หาอยู่เนาะ เดี๋ยวเผื่อแบบมีมาเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนเนาะวันนี้จะพามาดูอาณาจักรรถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ ที่เราจะพาไปดูนี่จะเป็นส่วนย่อยนะ เพราะว่ามันจะมีโซนด้านหลังด้วย แต่ว่าวันนี้ เราจะพามาดูฝั่งข้างๆ เราไม่ค่อยได้พามาเดินดูกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูฝั่งนี้เนาะ สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อ่ะ มาเลยคันนี้ดีกว่า โอ้โห อันนี้จะเป็นแบบว่าไม่ได้มาครบหมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นย่อยๆ เหมือนที่บอกไป แล้วจะมีอีกโซนหนึ่งโซน2คือรถตู้เย็นเราเยอะมาก เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมอีกโซนหนึ่งเนาะ วันนี้เอาโซนนี้ก่อน มาเริ่มกันก่อนอ่ะ เป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้จะเป็นวีโก้นะคะ ลูกค้า แต่ไม่ใช่รถตู้แบบว่าทำแช่ฟิตนะ จะเป็นปรับอุณหภูมิได้อะอย่างลูกค้าอยากมันจะมีแอร์ข้างหลัง มีแอร์ข้างหลังปรับอุณหภูมิ <laughs> มีแอร์ข้างหลังปรับอุณหภูมิข้างหลัง ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปเปิดดูอีกทีนะคะ ตัวนี้ <laughs> ใครอยากได้ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ ลูกค้ามีหมดเนาะเบนซิน 2.7 เบนซิน มีทั้ง ดีเซลนะคะ ตัวนี้ก็ราคาไม่ถึง 300,000 บาทเนาะเผื่อใครที่หาอยู่อยากได้ตู้ก็ประมาณ1.6 เมตร แล้วก็มาดูอีกคันหนึ่งคันนี้นะคะเป็นรถปี 2021 นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 เนาะเป็นตัวพิเศษเลยปี 2021 ตัวนี้แอร์ของเขาจะมีพัดลมอยู่ 3 ตัวสามารถปรับอุณหภูมิได้ถึงติดลบ 25 องศานะคะ ลูกค้า ตู้สูงประมาณ1.8 เมตรเป็นตู้ MPC Cool ค่ะ เป็นตู้ MPC Cool ตู้สูงประมาณ1.8 เมตรนะคะ ลูกค้าดูได้เลยปี 2021 ไมล์วิ่งไม่ถึง 50,000 โล ราคาอยู่ที่ 649,000 บาท ก็สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือนเนาะ ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ ถึงแม้จะเป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ถึง 3.89 เดี๋ยวเราจะพาไปเปิดดูตู้ด้านหลังปะ เข้าได้ไหมเอ่ย นี่มาเลยมาเลยใครที่หา <laughs> ใครอยากได้ตู้ติดลบ 25 องศานะคะ ลูกค้าจำทะเบียนรถคันนี้ไว้ได้เลย ตู้สูงเมตร8เมตร9ถึงนะคะ ตัวนี้
ไอ้คำว่าใจเย็นนี่คืออะไร
ตู้สูงประมาณเมตร8เมตร9ถึงเลย ตู้ยังแน่นยังใหม่ไม่น้อยนะคะ ตัวนี้ยางกันความเย็นก่อนออกเราใส่ให้ ตู้อลูมิเนียมอย่างดีให้ดูพัดลมหน่อยค่ะ
ส่งอยู่
ตัวนี้จะมีพัดลม3ตัวนะคะ อันนี้ลูกค้าเคยแนะนำมาว่าถ้ามีพัดลม3ตัวแสดงว่าเป็นตู้ใหม่ แล้วมันสามารถทำอุณหภูมิได้ถึงลบ25 องศา เพราะว่าพัดลมมันจะเป่าออกมา มันจะช่วยระบายความเย็นได้ดีเนาะ แล้วก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 15 8 ใครไม่เอาถึง 25 เราก็มี 15 18 องศา อันนี้ตู้สูงประมาณเมตร9ลูกค้าใช้งานได้เลย ไม่ต้องรอตู้ ไม่ต้องใช้เวลารอ ไม่ต้องทำป้าย ไม่ต้องทำอะไร ลงแหนบ เสริมแหนบ ใส่ยางบรรทุกเรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยเนาะ ปี 2021 นะคะ 649,000 บาทค่ะลูกค้า ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 นี่ช่วยแชร์แล้วขอบคุณค่ะ แล้วก็อีกคันนึงอ่ะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็น กระบะหลังคาอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็เป็นรีโวเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวดูราคาให้นะคะ ตัวนี้ก็ปี 2019 เครื่อง 2.4 J Plus นะคะ ตัวนี้ 469,000 บาทเนาะ ก็ได้หลังคาอลูมิเนียม ตัวนี้ก็สำหรับลูกค้าที่ไปใช้ในธุรกิจส่วนตัวแบบว่า วิ่งกล่องวิ่งของวิ่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้บรรทุกหนักเท่าไหร่เนาะอยากไปวิ่งแบบกันฝนกันอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ก็หน้าฝนและก็ดูได้นะคะใครที่หาอยู่เนาะก็ไม่ต้องไปใส่หลังคาเพิ่มเราใส่ให้เรียบร้อยแล้วดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันจัดได้เต็มกู้ได้เกินนะคะตัวนี้เนาะปี 2019 2.4 J Plus นะคะ 469,000 บาทผ่อน 8,000 กว่าบาทค่ะลูกค้าผ่อน 8,000 กว่าบาทอ่ะมาเรื่อยๆกับคันนี้ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะลูกค้าตัวนี้เป็น Isuzu D-Max เป็นกระบะตู้ทึบเนาะ6617นี่เลยด้านหลัง ให้ดูหน่อยตัวนี้ถ้าใคร ไม่อยากได้ตู้สูง โอ้ แน่นมาก
ผมเปิดเองก็ได้ไม่เป็นไร
ตัวนี้จะเป็นตู้เย็นเหมือนกันตู้เย็นเหมือนกันแต่ความสูงประมาณเมตร 3ได้ตัวเนี้ย ก็คือไม่ได้สูงมาก ตัวนี้ไม่ได้สูงมากนะคะลูกค้าใครที่หาอยู่ไม่อยากได้ตู้สูงเกินไปอาจจะไปขนผักขนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนปรับอุณหภูมิอะค่ะแบบว่าไม่ต้องฟิตอะไรมากมายนะคะตัวนี้ก็ได้อยู่เนาะตู้ประมาณเมตร 3เมตร 4ตัวนี้ ใครที่หาอยู่ข้างในก็นี่เลยแอร์
เรามีโปรอะไรมั่งครับผม
โปรตอนนี้ก็จอง 1,600 บาทนะคะลูกค้าจอง
สวัสดีทั้ง 73คนดูด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะทั้ง73คนดูเนาะขอบพระคุณนะคะวันนี้ปุ้ยพามาชมรถกระบะเชิงพาณิชย์เนาะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตู้เย็นตู้ทึบ cargo box มีความเย็นติดลบตั้งแต่15ถึงลบ25องศาที่บอกไปเนาะแล้วก็เป็นตู้ปรับอุณหภูมิปกติอันนี้ก็ขนผักขน พวกยาเวชภัณฑ์วัคซีนยาพลงพลาอะไรอย่างเงี้ยหรือทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับแบบค้าขายแบบ เอาไปขนปลาหมึกใส่กล่องโฟมมาเราไม่จำเป็นต้องฟิตขนาดนั้นก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้เนาะอ่ะ สูงเท่าไหร่สวัสดีค่ะมีตู้สูงตั้งแต่เมตร 6ขึ้นไปนะคะลูกค้าจนถึงเมตร 9นะคะสำหรับรถตู้เย็นเนาะแต่ถ้าเป็นรถกระบะตัวนี้อีซูซุตัวนี้นะคะสูงประมาณเมตร 3ค่ะเมตร 3เมตร 4ตัวนี้นะคะ เมตร 3เมตร 4อันนี้ก็ถ้าลูกค้าทำธุรกิจส่วนตัวตรงนี้ก็ ใช้ได้เลยเนาะเรามีรถตู้เย็นประมาณ20คันได้ค่ะลูกค้ามีหัวเดียวไหมสวัสดีค่ะพี่สุรศักดิ์บุญมี มีหัวเดียวค่ะมีเป็น Ford Ranger Nissan Navara นะคะแล้วก็ Revo นะคะลูกค้ามีหัวเดียวมีเนาะ Ford ก็จะเป็นประมาณนี้หัวเดียวเดี๋ยวเราดูรถตู้เย็นก่อนแล้วกัน เนาะ ขอบคุณคนดูนะคะอ่ะมาดูต่อคันนี้ค่ะ คันนี้อีกคันหนึ่งนะคะเป็น รีโว นี่ปีอะไร ดูได้เลยตัวนี้ปี 2018 นะคะ ลูกค้า
MPC เหมือนกัน
เป็นตู้ MPC Cool ปี 2018 เครื่อง 2.4 J พัทนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทบอกได้เลย ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ ประวัติดีเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถกู้ได้ 560,000 ค่ะลูกค้า เครดิตดีไม่ติดแบ็คลิสลูกค้ากู้ได้ 560,000 แต่เราขายอยู่ 539,000 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถแถมยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 2.79 ถึง 3.89 เนาะอันนี้นะคะ ตัวนี้ก็ทำความเย็นติดลบถึง 18 องศาค่ะ ปี 2018 539,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตู้ด้านหลัง นี่ตู้ด้านหลัง ตู้ด้านหลัง ฟึบฟึบอ่ะ เข้ามาทักทายกันเนาะอันนี้ก็มีเยอะนะคะ อันนี้เป็นส่วนย่อยนะลูกค้า เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้าอีก ข้างหน้ายังไม่หมด อันนี้ด้านหลังนี่เลย ตัวนี้นะคะนี่มีหัวเดียวไหมราคามีพร้อมตู้ ฟรีเหรอครับ ใช่แล้ว ราคาก็คือตามนั้นเลย ถ้ามีติดตู้ก็คือราคาตามที่ปุ้ยแจ้งไปหมดเลยเนาะตัวนี้ก็รถตู้ทำความเย็นแต่ก่อนออกเราก็จะใส่ ม่านกันความเย็นให้ที่เป็นยางอะค่ะ ตัวนี้ก็ทำความเย็นติดลบก่อนออกเราก็จะไปเช็คตู้เช็คระบบแอร์เช็คทุกอย่างให้ ก่อนออกลูกค้าก็ใช้งานได้ปกติเนาะอยากได้ทำความเย็นติดลบเท่าไหร่อะไรยังไงก็มาเลือกกันได้ มีความเย็นติดลบ 15-25 องศานะคะ ความสูงตู้มีตั้งแต่เมตร6ถึงเมตร9ค่ะลูกค้า อันนี้จะเป็นโซนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้าอีกนิดนึง ด้านหน้าเราก็มีเยอะมาก ตอนนี้รถตู้เย็นนะคะ คือจัดไฟแนนซ์ได้เยอะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม มีไฟแนนซ์รองรับให้เนาะ มีไฟแนนซ์รองรับให้ แล้วก็ ที่สำคัญลูกค้าไม่อยากใช้เงินออกรถเนี่ยบอกได้เลยคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถปี 2018 ดอกเบี้ยถูก เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูโซนด้านหน้าอีกโซนหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูอีกที่หนึ่งเพราะว่าเรามีเยอะมากจริงๆเนาะ ก็ยังไงลูกค้าสนใจ โทรหาปุ้ยได้นะคะที่เบอร์ 083-222-2203 เนาะ มีแบบตู้เบิ้มไหมตู้เบิ้มมีค่ะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ ลูกค้าปี 2019 ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทค่ะ 569,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นตู้เบิ้มเนาะ ฐานเงินเดือนเท่าไหร่ ถ้าเป็นปกติฐานเงินเดือน
เลี้ยงจาก
15,000 บาทก็ซื้อคนเดียวได้แล้วค่ะลูกค้า มีแท็กซี่ตอนนี้อยู่ 3 คันค่ะ แท็กซี่ตอนนี้อยู่ 3 คันปี 2018 นะคะ ขอบพระคุณคนดูเนาะ60 กว่าท่านนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพามาดูมาชมรถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ นี่เลย อ่ะ คันด้านหน้าก็จะเป็นกระบะตู้ทึบเนาะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะ เราก็จะมีมาจอดตรงนี้อีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวเราเช็คราคาให้เพราะรถเยอะเราจำราคาไม่ได้ ตัวนี้ปี 2019 ค่ะ เป็น Hilux Revo นะคะ 2.4 J Plus เนาะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทค่ะลูกค้า 569,000 บาท กู้ไฟแนนซ์ได้ 560,000 เท่ากับลูกค้าใช้เงินดาวน์แค่ 9,000 ค่ะลูกค้า ใช้เงินดาวน์ 9,000 ผ่อนแค่เดือนละหมื่นหลักร้อย 72 เดือนเนาะ หรืออยากผ่อน 84 เดือน ค่างวดก็จะขยับลดลงมาเนาะ ก็เรียกได้ว่ามีแค่ค่าประกันจ่ายตามจริงกับไฟแนนซ์เขาที่เราทำใช้เงินออกรถไม่เกิน 30,000 บาทค่ะลูกค้า ใช้เงินออกรถไม่เกิน 30,000 บาท
ขอเอาไม้ยัดหัวข้างหลังตรงหัวข้อใช่
ไม่ใช่ไหมไม่โอเค เราเดินมาเมื่อกี้
ใช่ ยัด
ได้ยินไหมคะ เนาะอันนี้ย้ำนะคะ ปี 2019 569,000 บาท ตู้ประมาณเมตรหกค่ะลูกค้า ตู้ประมาณเมตรหก มาอีกคันหนึ่ง โอ้โห คันนี้ 2.8 นะคะรีโว2.8 เดี๋ยวดูราคาให้ ฟึบฟึบ รีโวเครื่อง 2.8 ลูกค้า เป็นตู้ทำความเย็นเหมือนกัน Hilux Revo เครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะ ตัว J Plus นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท ปี 2017 ค่ะ ปี 2017 469,000 บาท กู้ได้ประมาณ 500,000 กู้ได้ประมาณ 500,000 อันนี้ก็ตู้ประมาณเมตรห้า อันนี้ตู้ประมาณเมตรห้านะคะสำหรับลูกค้ากิจการที่แบบว่าไม่ได้อยากได้ตู้สูงมากเนาะตัวนี้อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ได้เครื่อง 2.8 ดีเซล 2.8 ดีเซล 469,000 บาท มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ก็ใครยังดูอยู่เนาะตัวนี้ก็เป็นรถตู้เย็นเหมือนกัน เดี๋ยวปุ้ยเช็คราคาให้ เผื่อใครที่หาอยู่ 7880 ตัวนี้ปี 2019 นะคะ Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 1.9 นะคะ 549,000 บาทค่ะลูกค้า 549,000 บาท โอ้โห ด้านในตู้หนาแข็งแรงอลูมิเนียมทำความเย็น นี่เลยค่ะ 549,000 บาท ตัวนี้ก็จัดได้ประมาณ 530,000 ก็คือเรียกได้ว่าจัดได้เต็ม ถ้าลูกค้าเครดิตดีก็สามารถกู้ยอดได้เพิ่มถึง 120% เลยจากราคากลางปกติเนาะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีมาได้เลยค่ะ เรามีไฟแนนซ์รับจัดให้ค่ะลูกค้า ปล่อยกันรัวๆเลย นี่ใครที่หาอยู่เนาะ คือมีหมดเลย ตัวนี้
91คนดูครับผม
นี่สวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆ91คนดูเนาะใครที่หารถกระบะเชิงพาณิชย์ไม่รู้จะไปไหนโทรหาปุ้ยนะคะ 083-222-2203 เนาะมีไฟแนนซ์รับจัดปรึกษารายละเอียดการออกรถเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะลูกค้ายิ่งวิ่งร่วมอยู่แล้วอยากหารถไปเพิ่ม2คัน3คันทักกันเข้ามา
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ไม่ทันเนี่ยเราจะย้ำโปรให้อีกทีหนึ่ง
อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาไม่ทันหรือเพิ่งดูเนาะเดี๋ยวปุ้ยจะย้ำให้อีกทีนะคะก็ดูอยู่หาอยู่ไม่มีเวลา จองมาได้ค่ะลูกค้า 1,600 บาทเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่เนาะ จอง 1,600 บาทนะคะเลือกรับ 0% นานสูงสุด 12 เดือนหรือลูกค้าจะเลือกขับฟรีนานสูงสุดถึง 90 วันนะคะหรือจะเลือกช่วยผ่อนนานสูงสุด 6 เดือน 083-222-2203 เนาะโทรปรึกษาปุ้ยได้อะ มาต่อกันอีกคันหนึ่ง เราไม่ได้มีแค่รถกระบะตู้ทึบตู้เย็นนะเรามีเป็นกระบะฟู้ดทรัครถเล็กซูซูกิแครี่มีแบบหลังคาเปิดได้3ด้านอันนี้ก็ขนของได้บรรทุกได้ประมาณตันกว่าตัน4ตัน5เครื่อง 1,600 ค่ะลูกค้า เครื่อง 1,600 ตัวใหม่ปี 2020 21 319,000 บาทซูซูกิแครี่ค่ะตัวใหม่เลยเนาะ ดาวเท่าไหร่สวัสดีค่ะพี่ตีวิทย์ คือตีเป็น rate มาตรฐานเลยถ้าลูกค้าดาวน์รถตู้เย็นก็ 5-10% ถ้าลูกค้าเครดิตดีแต่ว่าถ้าไม่อยากดาวน์เราสามารถขยับยอดเพิ่มขึ้นให้ได้ถึง 120% เลยพี่ตีวิทย์สนใจเป็นรถรุ่นไหนทักแอดมินหรือฝากเบอร์หรือ ID Line ไว้ได้เนาะเดี๋ยวให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนะคะ อ่ะ มาอีกคันหนึ่งคันนี้โอ้โห คันนี้เป็นรีโวนะคะลูกค้าแต่เหมือนคล้ายๆ food truck ตัวนี้จะเปิดแบบ ออกได้หมดเลยใครที่หาแบบว่าอยากจะไปเปิดร้านขายของร้านพวกทำ ธุรกิจส่วนตัวเนาะเปิดร้านขายน้ำขายของอันนี้มันเป็นเหมือนเปิดได้รอบทิศเลยค่ะ ตัวนี้ปี 2017 เครื่อง 2.4 นะคะลูกค้าเกียร์ธรรมดา 419,000 บาทฟรีดาวน์ได้ผ่อน 8,000 กว่าบาทค่ะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 8,000 กว่าบาท นี่มันจะเป็นประมาณนี้ โอ้โหมีบันไดขึ้นด้วย ใครที่หาอยู่เนาะ
ล็อกมันล็อก
มันล็อกใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นบันไดแล้วก็มีตู้มีทำไฟ
ลองดู
มีอุปกรณ์แบบว่าพร้อมเลยอะค่ะพร้อมใช้งาน
โอเคให้นะ
นี่เลยอันนี้สำหรับลูกค้าที่จะทำธุรกิจนะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่จะทำธุรกิจนะคะอยากได้ตู้ประมาณนี้เนาะ นี่ นี่ใครอยากได้
ไฟพร้อมมีไฟพร้อม
ใช่มีไฟมีอุปกรณ์มีที่ซิงค์มีอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือพร้อมเปิดร้านอ่ะ
ไฟเรียบร้อย มีปลั๊กไฟ
ลูกค้าอยากทำธุรกิจ
เสียบหลายจุดด้วย
ใช่มีปลั๊กไฟบ้านเสียบไฟบ้านแล้วก็ตู้ก็จะเปิดออกได้รอบทิศเลยนะคะ ตู้จะเปิดออกได้รอบทิศเลย นี่ เอาพา
เป็นมาห้าวเลย
อันนี้นะคะปี 2017 เนาะปี 2017 นะคะ 419,000 บาท ถ้าลูกค้าอยากได้ไปทำธุรกิจส่วนตัวหารายได้เสริมนะคะ ตัวนี้มีไฟแนนซ์รับจัดทุกคันนะคะ ลูกค้าจัดได้ทุกคันเนาะอ่ะ มาต่อกันใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว ขอบพระคุณคนดู100ท่านอ่ะ100ท่าน ขอบพระคุณคนดูนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
ไหนก็ครบร้อยคนแล้วเอา
อ่ะ2776นะคะ คันนี้นะคะ ปี 2021 นะคะ เป็นรถตู้ ทำความเย็นนะคะ ตัวนี้ตัว NT ราคา 639,000 บาทค่ะ ลูกค้า ปีใหม่ล่าสุดปี 2021 ไมล์หลักหมื่นค่ะ
ลูกค้าอยากดูกระบะตอนครึ่งโฟวิวรีโว
ตอนครึ่ง 4 wheel Revo ตอนนี้ไม่มีรถเลย ตอนนี้ไม่มีรถเลย 4 wheel Revo โอ้โห ตัวนี้ใหม่มาก ตัวนี้ก็ทำความเย็นได้ติดลบประมาณ 18-20 องศานะคะ ลูกค้า มีท่อระบายน้ำอลูมิเนียมอย่างดี แต่ตัวนี้จะบุข้างมาเป็นคล้ายๆแบบ อัดมาเนาะ แต่มันก็ทำความเย็นได้ดี เพราะตัวนี้ตู้มันก็หนา นี่เลยค่ะ ตู้มันก็หนานี่เลย ก็ขนปลาหมึกกล่องโฟม ขนผัก ขนไก่ ขนได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าไม่อยากได้ฟิตมากก็เป็นตัวนี้เลย นี่เลย ปี 2021 ไมล์หลักหมื่นกว่าโล 639,000 บาทกับ Toyota Hilux Revo 2.4 คันนี้ค่ะลูกค้า อ่ะ มาอีก มาอีก <laughs> มาอีก พี่สวัสดีค่ะ <laughs> ไลฟ์สดก่อนนะ ฝากหน่อย <laughs> อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้อะไร
รถตอนเดียวคือยังไงวะ
ตัวนี้ Isuzu D-Max ค่ะ สวัสดีคน107ท่านนะคะ
ตัวนี้ยังไม่มีอ่ะ
คน107ท่านลูกค้าคอมเมนต์มาได้นะ สนใจเป็นรถรุ่นไหนนะ
แต่รถสี่ประตู
เดี๋ยววันนี้ปุ้ยพามาดูประมาณ2ฝั่งนี้
มีการแคบ
เดี๋ยว วันหลังจะพาไปดูด้านหลัง มีอีกประมาณ10กว่าคันค่ะลูกค้ารถตู้เย็นนะ เฉพาะรถตู้เย็นนะ
ไม่ใช่รถตู้เย็นหัวเดียวเราก็มีนะ
หัวเดียวแล้วก็มีอ่ะ อีกขอให้ดูอีกหน่อยอ่ะหัวเดียวมีหลังคาค่ะลูกค้า หัวเดียวมีหลังคานะคะ ตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่าปี 2020 นะคะ ลูกค้า 429,000 บาท ตัวนี้ได้หลังคาอลูมิเนียมตู้ใหม่เลยทำใหม่เลยนะคะทำใหม่ 20,000 นะคะ ตู้ใหม่ไม่เคยใช้งานเลยค่ะ อันนี้เราติดตั้งให้ใหม่เลยเนาะ 429,000 บาท หัวเดียวตัวนี้
คันตูดเหรอพี่
กางเกง <laughs> ใช้งานได้เลยอ่ะ เรามาดู Isuzu D-Max คันนี้หน่อย Isuzu D-Max คันนี้นะคะ ลูกค้า Isuzu D-Max คันนี้ก็เป็นรถ โอ้โหกระบะ เชิงพาณิชย์คือเราเยอะมาก นี่โอ้ตัวนี้เป็นกระบะตู้ทึบ ตัวนี้เป็นกระบะตู้ทึบ ใครที่หาอยู่กระบะตู้ทึบประมาณเมตร 6เมตร 7เนาะ ประมาณเมตร 6เมตร 7ได้
พี่ลองขึ้นไปดูดิว่ามันที่สูงเท่าไหร่
ไม่ได้เดี๋ยวตากล้องปิด ตัวนี้ประมาณเมตร 6เมตร 7นะคะ ลูกค้าตู้อลูมิเนียมอย่างดีนะ
แข็งโป๊กเลยเดี๋ยวดูให้
นี่ค่ะ อลูมิเนียมอย่างดีกระบะพื้นเรียบบรรทุกของได้เยอะนะคะ ใครที่ไม่ได้บรรทุกแบบว่าของเยอะจนเกินไปเนาะอันนี้เหมาะสำหรับกิจการส่วนตัวมากๆ คือใครที่หาอยู่แบบว่าไม่อยากได้ซุ้มล้อ เพราะว่าซุ้มล้อมันบรรทุกได้น้อย เพราะมันติดซุ้มล้อ แต่ถ้าเป็นรถพวกนี้จะบรรทุกได้เยอะนะคะ ใครที่หาอยู่เนาะปีใหม่ๆ18 19เลยค่ะ ลูกค้า 500,000 กว่าบาทเนาะ นี่โอ้โห ลามมาจนจะถึงตู้เบิ้มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราอดใจรอแค่นี้พอ
ไปได้
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้น
ไปเลยไปเลยยาวๆ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้น <laughs> นี่เลยอีกคันหนึ่งปี 2013 ค่ะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็น มีซุ้มล้อ 319,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ใครอยากได้ไปขนน้ำแข็ง ขนน้ำแข็ง ขนผักตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้มันมีซุ้มล้อ เป็นรถกระบะตู้ทึบแหละ แต่ว่าเหมือนขนน้ำแข็งใส่กระสอบแล้วไปส่งตามร้านอ่ะ อันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ ขนของขนอะไรขนทุกอย่างนะคะ ที่เรา หาราคาไม่แรงมาก แต่เขาไปเสริมตู้เป็นรถกระบะตู้ทึบให้เรา แต่มันมีซุ้มล้อ ขนน้ำแข็งเหมาะมากตัวนี้ มีที่ระบาย มีรูมีอะไรให้เรียบร้อย
ฝั่งนู้นก่อนปิดฝั่งนู้นก่อน
อะไรนะคะ
ปิดฝั่งนู้นก่อน
นี่เลย ก็ยังมีนะ อันนี้ยังรอเจ้าของอยู่นะ 319,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เต็มค่ะ ลูกค้าผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาท อ่ะ มาดูคันสุดท้ายแล้ว คันสุดท้ายในโซนนี้นะคะ ยังเหลืออีก10 กว่าคันในโซนด้านหลัง
เหลือคันหนึ่งพี่
อีกคันหนึ่งเหรอ
ตรงนู้นศาลพระภูมิก็มี
ตรงนี้เหรอ ศาลพระภูมิก็มี 1321 โอ้โห ตรงนี้ เป็นรีโวนะคะรีโว 2.4 J Plus ปี 2018 ค่ะ 539,000 บาทค่ะ ลูกค้า 539,000 บาท กู้ได้ 550,000 นะคะ ลูกค้า กู้ได้ 550,000 ตู้สูงประมาณเมตร 5ค่ะ ตัวนี้ไม่ถึงเมตร 6นะ ตัวนี้ประมาณเมตร 5ค่ะ
คุณสุรพงศ์บอกว่าเอาแท็กซี่มาเทิร์นเป็นตู้เย็นได้ไหม
แท็กซี่มา turn ต้องดูว่ารถแท็กซี่ลูกค้าปีอะไรเนาะ ตัวนี้ 539,000 นะคะ ก่อนออกเราก็จะมี clean ทำความสะอาด เช็คระบบไฟระบบแอร์เช็คตู้ทำความเย็นตู้แอร์ให้นะคะ ก่อนออกเนาะลูกค้าเอาออกไปก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะคะ และที่สำคัญไม่ต้องรอตู้ด้วยลูกค้าใช้งานเลย ถ้ารีบๆแบบมีงานรออยู่แล้ว มีงานรออยู่แล้วไปติดต่องานอยู่แล้วได้งานแล้วรีบมาทำไฟแนนซ์นะคะรีบมาทำไฟแนนซ์ส่งเอกสาร ให้ทางบริษัทแล้วก็ผลผ่านวิ่งงานได้เลยไม่ต้องไปรอป้ายแดงโอ้โหถามว่ามันคุ้มไหมถามมันก็คุ้มแหละแต่คือมันก็ต้องเสียเวลาที่เราจะต้องมาวิ่งงานที่เราจะต้องได้ตังค์แล้วอะ
เสียเวลา อืม
เราไม่ต้องรอต่อตู้ใหม่ ก็ประมาณ 230,000ราคารถอีก600,000กว่า
อืม อืม800,000 กว่าปะ
ก็เป็น 800,000กว่าแล้ว
รอเวลาอีก
ต้องรอเวลาอีก
บานปลาย
แทนที่เราจะได้วิ่งแล้วก็หาเงินอีก
อืม
เผื่อเรารออีกงานเราก็ไม่มีรถแล้วเขาก็เสียบงานไปอื่น
อ่า
อันนี้ลูกค้าก็มาเล่าให้ฟังกันเนาะ ก็ถ้าลูกค้าที่หาอยู่นะคะอย่าลืมนะรถตู้เย็น
อันนี้คือความในใจลูกค้า
ใช่แล้วความในใจลูกค้า
อ๋อ
ต่อเดือนนี้จัดไปประมาณ5คันแล้วค่ะ
ไอ้ฮ่า
แง่ จัดไปประมาณ5คันแล้วเฉพาะรถตู้เย็นเนาะ
ขิงขิง
ขิง ลูกค้าที่ดูอยู่ในไลฟ์สดนะคะปรึกษาปุ้ยได้ไม่ออกไม่เป็นไร ดูรายละเอียดก่อนโอเครายละเอียดค่อยว่ากันนะคะลูกค้า
ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะแต่อยากขาย
โชว์รูม <laughs> ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่อยากขาย
เอ อต้องเรียกลูกค้าหน่อย
<laughs> โชว์รูมเปิดทุกวันมีไฟแนนซ์นั่งอยู่ประจำในออฟฟิศนะคะลูกค้ามีบัตรประชาชนใบเดียวสามารถเช็คเครดิตได้ เช็คเครดิตได้พอเช็คเครดิตขึ้นปุ๊บลูกค้าเอาเอกสารมายื่นส่งทางไลน์มาได้เราเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเอกสารครบ3วันทำการค่ะลูกค้าเราก็เอารถไปเช็คระบบแอร์ให้ระบบตู้ให้พัดลมให้ก็คือลูกค้าไปก็ วิ่งใช้งานได้เลยไม่ต้องกังวลว่า ฉันต้องไปวิ่งให้มันแข็งนะ แบบฟิตนะพอไปแล้วรถมันทำความเย็นไม่ได้ฉันต้องโดนปรับโดนอะไรลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ใช้ได้แน่นอนผ่านการตรวจสอบแน่นอนเพราะว่า ลูกค้าที่เอาไปแต่ละคัน เขาต้องเอาเข้าไปบริษัทแล้วก็เอาเข้าไปตรวจสอบสภาพ ถ้าตรวจสอบสภาพไม่ผ่านเราก็ใช้งานไม่ได้เราก็จะเสียเวลาเสียค่าปรับให้ทางบริษัทอันนี้คือเราเข้าใจลูกค้าเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะลูกค้าใครที่หาอยู่เนาะรถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะตู้เย็นตู้ทึบ หลังคาอลูมิเนียมหลังคา cargo box นะคะ ตู้เย็นทำความเย็นติดลบ15ถึง25องศานะคะ25องศาเรามีไม่กี่คันนะลูกค้าหาอยู่รีบเลยนะคะเนาะก็ยังไงสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคนดูทั้ง100กว่าท่านนะคะขอบพระคุณ FC กฤษฎากู๊ดคาร์เนาะ ก็ยังไงปุ้ยฝากเบอร์โทรอีกทีนะคะ 083-222-2203 เนาะ สำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเนาะสำหรับวันนี้ปุ้ยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
2 1